สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมเจ Channel ครับ ก็มีรถเกี่ยว จะขับมาลงเกี่ยวข้าวที่นาของลุงผมนะครับ เป็นรถเกี่ยวของ ศักดิ์พัฒนานะครับศักดิ์พัฒนานะครับ นี่จะเป็นของคุณตาที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ อันนี้แกบอกเพิ่งซื้อรถมาใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นสีนี้ของศักดิ์พัฒนาเหมือนกันนะครับ ปกติจะเห็นแต่สีดำสีเหลือง แต่สีเทาไม่เคยเห็นครับ ไอ้สีบรอนซ์ไอ้สีบอลโครเมียมเทาๆนี่ไม่เคยเห็นครับนี่ สีแบบนี้ไม่เคยเห็น นี่สีแบบนี้ไม่เคยเห็นครับนี่ ของศักดิ์พัฒนานะครับนี่ เพราะว่าคุณตาคนนี้แกก็จะใช้แค่ศักดิ์พัฒนาอย่างเดียว เมื่อกี้ในหน้ารถเกี่ยว นะครับ นี่คือรถเกี่ยวศักดิ์พัฒนานะครับนี่ ก็ เกี่ยวข้าวอยู่นะครับ เราสั่งขาตั้งกล้องมาอยู่เมื่อไหร่ขาตั้งกล้องจะมา อ๋อถามนายหน้ารถเกี่ยวนะครับเขาบอกว่าก็ซื้อใหม่นี่แหละครับ ก็ปกติจะเป็นแกก็จะมีสองคันนะครับแต่แกชื่อตาดำนะครับเจ้าของรถเกี่ยว แกจะมีสองคันนะครับตอนนั้นจะมีสีดำกับสีเหลืองนะครับ เคยย้อนไปดูคลิป เก่าๆที่ผมใส่ชุดสีแดงๆ กำลังเกลี่ยข้าวตากอยู่นะครับก็จะเห็น เป็นรถเกี่ยวสีดำนะครับก็ตอนนั้นก็มาเกี่ยวให้ผมแต่อันนี้จะเป็นรถเกี่ยวสีเทานะครับ แล้วก็จะมีสีเหลืองด้วย ไม่รู้ว่าสองคันนั้นยังอยู่ไหม หรือว่าขายคันใดคันหนึ่งไปก็ไม่รู้หรือว่าก็เก็บไว้ทั้งสองคันก็ถ้าเกิดว่าเก็บไว้ทั้งสองคันก็จะรวมทั้งหมดเป็น3คันนะครับเนี่ยรวมกับไอ้คันนี้ด้วย เทรลเลอร์แต่ก่อนเทรลเลอร์จะมี1คันนะครับตอนนี้ก็น่าจะมี2คันแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดก็แบบนี้แหละ ตอนแรกผมก็ชอบศักดิ์พัฒนานะครับ แต่ไม่รู้ ดูไปดูมาชอบเจ้าช้างไวไฟ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ มันก็ดีทุกรุ่นนั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีตังค์แล้วอยากซื้อรถเกี่ยวก็ อาจจะเอาคูโบต้าก็ได้นะ ถ้ามีตังค์ไม่รู้ว่าผมจะได้มีตังค์ซื้อ ว่าจะมีอนาคตจะซื้อรถเกี่ยวไหม อยากได้คูโบต้า DC 105X ติดตั้งตู้แอร์นะ อยากได้ ติดตู้แอร์ ทำไมผมถึงอยากได้ตู้แอร์รู้ไหม เนี่ยคุณเห็นต้นนี้ไหมต้นมะม่วงต้นนี้ที่รถเกี่ยววิ่งผ่านไป มันจะมีรังแตนอยู่ สมมุติเรามีรถเกี่ยวตู้แอร์นะ เราก็เวลาไปเกี่ยวใกล้ๆต้นไม้ที่มันมีรังแตนใช่ไหมสมมุติว่าแตนมันแตกรังอะ มันก็ยังไม่สามารถบินมาต่อยเราได้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตู้แอร์ เวลาเราขับรถผ่านอะไรนะ ขับผ่านต้นไม้ที่มันมีรังแตนนะสมมุติว่า ถ้าเกิดว่าแบบว่า สมมุติว่าเป็นรถเกี่ยวแต่ไม่ใช่ตู้แอร์ใช่ไหมสมมุติว่าถ้าขับผ่าน ขับผ่านเขาเรียกว่าอะไร ขับผ่านต้นไม้ที่มันมีรังแตนถ้ารังแตนไม่แตกก็โชคดีไปแต่ถ้ารังแตนแตกเมื่อไหร่ละอันนั้นบรรลัย นะครับก็เรียบร้อยครับ ก็ต้อง ตัวใครตัวมันนะครับ ขับรถเกี่ยวออกจากต้นไม้ทันก็รอดไปครับถ้าออกไม่ทันก็เรียบร้อยครับบวม ก็พาน้องมาดูรถเกี่ยว ถ้าเกิดว่าเป็นตู้แอร์มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราเกี่ยวข้าวมันมีพวกฝุ่นพวกอะไร อย่างน้อยมันก็เวลาทางเดินหายใจแล้วมันก็ดีมานี่มานี่ มาตรงนี้ดิ ก็ปลอดภัยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะแต่ผมชอบซื้อแอร์ถ้าเกิดว่าอยากซื้อรถ ใหญ่ๆก็อยากซื้อตู้แอร์เหมือนกันนะครับ เนาะ รองเท้าก็ไม่ใส่เนาะ นู่นๆป้าบุ๋มนั่งอยู่เนาะ ครับเอาข้าวมาเทแล้วนะครับนู่นๆนะครับเราเอาข้าวมาเทนะครับ ไปเต็มอุ้มแล้วนะครับ เต็มอุ้มรถเกี่ยวแล้วนะครับแต่ยังเกี่ยวไม่หมดเลยนะครับ เต็มอุ้มแล้ว โอ้โหตอนนี้คึกคืนมากเลยครับ ญาติพี่น้อง นี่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 ศักดิ์พัฒนา รถเกี่ยวใหม่ เทข้าวทำไมยกสูงแท้โอ้ลงมาต่ำแล้ว ไปใส่กับปู นี่ก็ยังเกี่ยวยังไม่หมดเลยนะครับ กำลังเทข้าวนะครับ จะได้เยอะไหมนะ ได้เยอะเลยครับ ไม่ต้องห่วง เยอะแน่นอน แม่ทีทำอะไร เนาะ กำลังเท กำลังเอาข้าวลงจากอุ้มอะ กองเป็นใหญ่ๆ ข้าวอย่างงาม ข้าวอย่างสวย สวยไหม ข้าวสวยไหมครับ ข้าวสวยไหม
สวย สวย สวยมากๆ
สวยมากๆ สวยมากๆ เลย ข้าวสวย เราจะได้เยอะนะครับเนี่ย อะไรวะ อยากรอลุ้นของตัวเองมากเลยอะ ถ้าของตัวเองเกี่ยวแล้ว จะได้เยอะแบบของลุงไหม เออ เยอะ ทุกปี ทุกปีก็นาเราก็แค่ไม่กี่ไร่นะครับ นาแค่ไม่กี่นาเอง ก็ไม่ได้เต็มอุ้มหรอกนะครับ รถเกี่ยวศักดิ์พัฒนาครับ นี่ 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 ได้เยอะเหมือนกันนะครับนี่ อู้ นี่นะครับ นาก็เป็นน้ำแบบนี้เลยนะครับ นู่น ยังเหลืออีกนะครับ นู่น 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 ยังเหลืออีกต้นมะพร้าวบัง ยังเหลืออีกนะครับนะ ตรงนู้นยังเหลือนะครับ แต่ตอนนี้เต็มอุ้มก่อนนะครับ มันก็จะเหลืออีก แต่ตอนนี้เต็มอุ้มแล้วก็ต้องเอามาเทนะครับ เดี๋ยวจะล้นนะ ข้าวเยอะมากๆ อุ้ย เยอะมากเลย นะครับ ปล่อยข้าวไหลโจกโจกลงมาแล้ว ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดเลยนะครับ อุ้ย จะสูงเท่าผมแล้วนี่ อุ้ย จะสูงกว่าผมแล้วดิ ข้าวนี่อย่างใหญ่เลย ยังไม่หมด ยังเหลือเยอะนะครับ เหลือเยอะ
แม่ทำอะไร
แม่ไปทำอะไร
ดู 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 ถ่าย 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 ตามได้เลย
ยังไม่หมดเลยนะ เยอะเหมือนกันนะครับ ข้าวคูสูงกว่าผมแล้วมั้งเนี่ย สูงนะ สูงนะ ก็เหลือเยอะกันเลยทีเดียว โอ้ย ถ้าของตัวเองได้แบบเหมือนของลุง อีกเทคหนึ่งแล้วค่อยไปตัดต่อ โอ้ย อ่ะ โอเคครับ เอาเป็นว่าไว้เพียงเท่านี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ ครับ หมดแล้ว หมดแล้ว